สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับครูปาอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยของต้นไม้ที่รักนะคะครูปลาก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับการดูแลต้นไม้และประโยชน์ของต้นไม้ค่ะเอาเรื่องที่หนึ่งก่อนนะคะการดูแลต้นไม้ดูแลยังไง หนึ่งก็คือรดน้ำต้นไม้นะคะในสวนหนูน้อยพอเพียงของเรามีบัวรดน้ำไว้ให้เด็กๆสำหรับรดน้ำนะคะรดน้ำต้นไม้ ใส่ปุ๋ยนะคะพรวนดินใส่ปุ๋ยก็เป็นการดูแลต้นไม้นะคะเวลามีหญ้าเราก็จะถอนต้นหญ้าออกเพื่อที่จะให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ สำหรับประโยชน์ของต้นไม้ หนึ่งฟอกอากาศดีๆทำให้อากาศบริสุทธิ์ให้กับพวกเราทุกคนนะคะ สองเป็นร่มเงา มีใบไม้ ร่มรื่นให้เราได้พักอยู่ใต้ต้นไม้บ้างเป็นบางเวลาด้วยนะคะและสิ่งสำคัญก็คือเป็นที่อยู่ของสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงอะไรเช่นกระรอกหรือนกเป็นต้นนะคะวันนี้ครูปลาก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับการดูแลต้นไม้และประโยชน์ของต้นไม้นะคะสรุปก็คือว่าต้นไม้ให้ประโยชน์กับเรานะคะเราก็จะต้องดูแลรักษาต้นไม้รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเพื่อที่จะให้มีร่มเงาให้กับเด็กๆอยู่แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศบริสุทธิ์ให้กับเด็กๆนะคะวันนี้ให้เด็กๆวาดภาพต้นไม้ที่บ้านเด็กๆเสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะอาทิตย์หน้าคุณครูปลาจะสอนเรื่องอะไรเด็กๆติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ